หม่ำกับหม่ำ สวัสดีครับโอ้โหไหว้สวยช่วง่นี้ไหว้สวยเนาะ
สวัสดีคะ ก็ชื่อร้านเขาเพราะมากเลย
โอ้ โอ
ชื่อร้านการะเก
้ แม่หญิงการะเกด
ด ร้านเขานะคะเมื่อก่อนเขาเคยส่งไปให้เรากินที่บ้านเพราะว่าร้านเขาเริ่มต้นมาจากการทำอาหารแล้วส่ง Delivery
อ๋อมันยังไม่มีร้านเหรอ
ตอนนั้นยังไม่มีร้านเขาก็ทำเหมือนแบบทำที่บ้านนี่แหละเป็น homemade แล้วก็แบบ
เออ
ส่งเป็น Delivery ตามบ้านต่างๆเมื่อก่อนนะสั่งมาทานบ่อยมากเพราะว่าช่วงโควิดเนอะเราไปไหนไม่ได้เราก็สั่งของเขามากิน
อ่า นี่ขนมเขาเชื่อมาให้พ่อก็ที่นี่เหรอ
ใช่ขนมเปี๊ยะลาวาคือแบบอร่อยมากแล้วก็เค้กฝอยทองคือแบบเมื่อก่อนเขาจะเด่นขนมหวาน
โอ้ เหรอ
แล้วหลังๆมาเนี่ยพอเขาทำเป็นพวกอาหารคาวปุ๊บนี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับพ่อสวัสดีครับแฟนคลับพ่อแฟนคลับพ่อแฟนคลับพ่อตกใจไปแล้ว
อ๋อเหรอ เขาหนีไปเลยเขาแค่อยากจะดูเฉยๆว่าเอ๊ะทำอะไรกัน
คนเขาดูพ่อเนี่ยไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนดารานะเหมือนเขาดูหมูดูหมาอย่างนี้ไม่รู้
เขามองไงอะ เขาดูไงว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
อ้าว
อ่ะวันนี้ก็เลยพาพ่อมาที่ร้านของเขา
การะเกดอยู่แถวสุขุมวิทนะ
อยู่สุขุมวิท36นะคะเขามี2สาขาสุขุมวิท36แล้วก็สาขาสยามมีเมนูเด็ดๆเยอะวันนี้เอ็มเตรียมไว้ให้มา
ไป
ไม่มีชนประตูนะไม่มีเอ็มดักไว้แล้วนะ
มีมือได้ไหม
อ่ะก็ได้แต่พ่อกล้าเล่นนะ
ลองเล่นดูก่อนที่มันจะได้ไหม ไม่เอาดีกว่า หม่ำมะเหลา
ค่ะเข้าสู่ช่วง
หม่ำมะเหลาครับ
แต่วันนี้เราจะไม่ให้คุณพ่อมาเหล่านะคะวันนี้จะเอาลูกน้องคนโปรดของคุณพ่อมาเหล่าพ่อดีกว่าน่าจะมีเรื่องราวเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่ภูอ่ะชอบตามพ่อไปไหนต่อไหนใช่ไหม
อ่ะ ตามไปขายหน้าครับ
ขายงานไปขายงาน
ขายหน้า
ขายงานขายงานเป็นผู้ผลักดันผู้นำพวกไม่ค่อยดีเข้ามา
ตามไปขายงาน ที่ดี
พวกติ๊งตองอ่ะพวกติ๊งตองอ่ะคนอื่นเขาไม่เอา
ไป ไปไหน ไปไหนด้วยกันเนี่ยพ่อต้องใช้ความสามารถของพ่อเองนะทุกคนเนี่ยเหมือนหมานะ
เป็นไงคนขับรถรู้เส้นทางไหม
ไม่
คนที่นั่งด้วยอ่ะ
หมานั่งรถ
นั่งยังไงอะ
คือหลับอย่างเดียว
ตื่นมากิน
แต่ก่อนผมเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่85ตอนนี้94แล้ว
โอ้โห
อีก6ก็100แล้วนะเนี่ยจริง
นิ่งหลับขยับแดกแยกหลง งงคำสั่ง มาล่าสุดที่พ่อก็ไม่อยากไปด่ามันไปดูหนังช่องขายตั๋วมันอยู่ตรงไหนเขาบอกตรงนู้น พ่อไปถามมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เขาชี้ไปทางนี้โอ้ย
ไม่งั้นจะให้ไปถามทำไม
ไปถามไปถามทำไม
ก็เนี่ยตั้งแต่โควิดอ่ะ3 4 5 ปีเนี่ยเราไปอยู่บ้านนอกเนี่ยไม่เคยดูหนังเลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่พอมาดูหนังกันดูกับหัวหน้าหม่ำเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเขาไง
ได้เปิดหูเปิดตา
เอา เก๋าไม่เก๋าก็เอาน่องไก่จิ้มทาร์ตไข่กันแล้วกันนะน่องไก่จิ้มเลยจับมา
นึกว่าชีส
ผมก็นึกว่าดูมันหัวเราะอะไร
ไอ้ดูคนบ้ามันหัวเราะเลยอ่ะเขาไม่ค่อยได้กรุงเทพ
พี่ดุยรู้นะ เขาไม่ได้ขึ้นกรุงเทพมานานยังไง
นานหลายนานเลยอ่ะ
นานมันอยู่กรุงเทพมา20
หลายปี
ปีแล้ว20 กว่าปีแล้ว
ยังไงก็น่าจะยังมีบ้างแหละ
น่าจะรู้เอาน่าจะรู้ ทางเนี่ยมึงไม่จำเลยเหรอมึงเล่นตลกมึงไม่รู้จักทางเลยเหรอ
เอาแล้วตอนนั้นพี่ภูก็คือนั่งรถอย่างเดียว
ก็อยู่ มันก็อยู่ในหลายคณะคณะสุดท้ายคือคณะพี่เป็ดกับพวกไอ้หนูเนี่ย
ก็จะรู้เลย
มันต้องรู้เดี๋ยวคาเฟ่ตรงไหน
ผมขึ้นมาผมก็หลับทุกทีผมจะรู้เลย
เอางี้เอามึงถามกูเอาคาเฟ่ตรงไหนกูจะบอกเลยที่อยู่เอา
อ้าววิสุทธิกษัตริย์คาเฟ่
วิสุทธิคาเฟ่ก็อยู่วิสุทธิกษัตริย์เลยถ้าลงมาจากพาพระรามแปดปั๊บก็กลับรถเลย
อ๋อ กรุงธนบุรีคาเฟ่
กรุงธนบุรีปั๊บก็ข้ามบุคโลมาก็อยู่ขวามือมาจากไอ้จรัญสนิทวงศ์อยู่ซ้ายมือ
พระรามเก้าคาเฟ่
พระรามเก้าก็มีสองที่ที่หนึ่งอยู่สี่แยกพระรามคำแหงอีกที่หนึ่งอยู่ตรงหัวตรงพระรามเก้าฝั่งนู้นรัชดา
สองที่
อันนี้โกรธปะเนี่ย
ไม่นี่พ่อพูดทั้งควันเลยเที่ยวที่แล้วอ่ะพาพ่อไปลงมันก็ติดดีซอยเที่ยวที่แล้ว
เราอยู่เป๊ะ
ซอยอะไรอ๋อไอสุขุมวิท3อะไรนะเบฟ37 39
39
39มันทะลุได้เยอะมาก
พาพ่อมาลงซอย3ทำไมไม่ลงพระรามเก้าแล้วออกซอยทองหล่อเลยมันง่ายกว่าหรือ โอ้ย
นี่ ไม่แต่คนไม่มีความรู้ทางด้านนี้ก็ไม่มีจริงๆนะพ่อคนไม่ค่อยรู้เรื่องถนนหนทาง
ตกลงหนทางเนี่ย
มันนั่งมัน
ก็ไม่รู้จริงนะ
ก็ต้องรู้สิ
มีอะไรจะเล่าพ่อไหมพ่อเขามีพฤติกรรมอะไรที่แบบว่าชวนหัวเราะบ้างไหม
ก็คือ โควิดน่ากลัวไหมเขาจะต้องซื้อแมทใช่ไหม
ใช่แมสอุ้ยแมส
แมส ล่าสุดเนี่ยที่ร้านหิ่งห้อย ร้านหิ่งห้อยจำได้ไหม
วังหิ่งห้อยวังหิ่งห้อย
วังหิ่งห้อยจำได้ไหมล่ะเขายกมาเขาจะมาถ่ายเขาวางตรงหน้ามันก็นึกว่าเขามันกินเลยดีนะครับเฮ้ยเดี๋ยว
พี่กินทำไมเขายังไม่ถ่ายเลยแล้วกูผิดอีกแล้วพี่เดชกูผิดอีกแล้ว
ยี่ได้
แล้วเรื่องแมส
โอ้
เรื่องแมสใช่ไหม
แมสเนี่ย
น่ากลัวโควิดน่ากลัว
น่ากลัวกว่าโควิดไหม
น่ากลัว
ไอ้โควิดน่ากลัวไหม
น่ากลัวน่ากลัวตอนนั้น
แต่ถ้าเราขึ้นรถเราจะกลัวเสียงกระโพด
เสียงอะไร
ตดแต่คนนี้
พ่อตดกลิ่นเป็นไงมั่ง
ก็โอ้จะบอกว่าเหม็นก็โดนไล่ออกไอ้ดุยก็เอาตีนเอาเท้า
คุณพ่อ
คุณพ่อ
มาแล้ว มีเที่ยวหนึ่งหามากกินเสร็จพอกินพอก็ตดฟึบไอ้ดูเขา โอ้ยคุณพ่อ นึกว่าอาหารบูด
คุณภูอยู่ไหน
แล้วพี่ภูเรียกพ่อว่าอะไรหัวหน้า
ก็เรียกหัวหน้าเรียกหัวหน้า
แล้วแม่
ก็เรียกคนแม่มด
เอาคุณแม่มด
คือเราให้เกียรติเราให้เกียรติพ่อบ้านแม่บ้านนำมาอยู่
ที่จริงมันไม่มีเกียรติหรอกที่ตัวนั้นน่ะ เมื่อคืนสัญญาณขาดมันเปิดดูไม่ได้ฝนมันตกพ่อว่าอย่าถอดปลั๊กนี่ออกนะแต่จะปลั๊กช็อคทูออกนะเดี๋ยวใส่ปัญหาที่ใส่มันยากเพราะว่ามันมองไม่เห็นต้องดึงออกมาแค่นั้นเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ทีวี อันนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วนะอันนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วนะ
ชีวิตเนี่ยทั้งชีวิตเอาผู้ยังคนอื่นยังสู้ครอบครัวไม่ได้นี่คือความรักที่อมตะอยู่กับลูกอยู่
ดู หน้าหัวหน้าดูหน้าหัวหน้าก่อน
รักที่อมตะอยู่นิดหน่อยแต่นอนข้างล่างนะเขาบอกเขาก็ยังเป็นความรักครอบครัวเขา
เอามาตูดมากกว่า
คนอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเป็นจังซี่ตลอดเพราะความรัก ความรักครอบครัว
ดูน้ำ
เนี่ยความรักเบิกกันเด้อหาเมินเบิกกันเด้อหาเมิน แล้วอยู่กันมายั่งยืนตั้งแต่น้องเอ็มยังเป็นเด็กตอนยังมีครอบครัวนี่คือเป็นครอบครัวน่าเอาตัวอย่าง
ใช่
เอ็นตั้งแต่เดินอยู่ตรงสายใต้นะตรง
ใช่
ตอนยังไม่มีผมอะนะ
ร้านเจ แต่ไม่มีผมตัวเล็กอะเมื่อก่อนก็ผมยาว
โอ้ย น่ารักครับ ผมยาวแต่ก่อนผมยาว
แล้วเอ็มกลัวเขาไหม
ไม่กลัวกลัวพี่ค่อม
เก่ง
กลัวไอ้
กลัวน้อง
น้องทราย
น้องชาย
ทราย
น้องทรายคุณแม่ขอร้อง
อันนี้ก็ผมยาวเหมือนคนสกปรก ที่จริงก็คือสกปรก
แต่จริงที่จริง
จะไว้ผมยาวแต่คนอื่นเขาไว้ผมยาวเรามาดูน่ารักดูเท่เป็นเด็กอาร์ต
แล้วพี่ภูไว้แล้วเป็นไง
สกปรกไปไหนก็สกปรกตำรวจค้นตลอดไหม
ตาผุยมาจากปะตางนะ
พ่อมาตามจากศรีสะเกษ
พ่อตาผุยเขาสั่งว่าไง
แล้วเขียนต้นไม้บอกว่าก่อนว่าบอกไม่รู้นะว่าตาผุยชุมแพ
มาหา
มาหาตามคือเป็นคนพ่อเป็นครูแต่ไม่รู้เป็นคน
อยากให้ลูกมีอนาคต แล้วตอนนี้มีอนาคตไหม
ก็ไม่มีอะไร มิตรนามิตรนานะ
หน้าโคตรๆเคี้ยว
ที่อื่นเขาก็ไม่ครบเราขอบคุณหัวหน้าที่ อายุมากเราก็เหมือนปลดเกษียณเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการเหมือนปลดเกษียณเนี่ยไปหางานที่ไหนได้แต่หัวหน้าเอารับมาอยู่ด้วย
อืม รับมาอยู่ในอ้อมกอด
ในอ้อมอก
แล้วแต่ละคนเข้ามาลูกน้องมาด้วยชื่อนิ่มเหมือนกัน อันนั้นก็นิ่มจริงๆนิ่มจริงๆตอนนี้ก็มาไล่นกอยู่ที่บ้านบนบ้านพอตื่นเช้าก็หัวเราะทุกวันน่ะนกลงมา
นิ่มอะไรอันนี้นิ่มอะ
3-4 ตัวไม่กวาด
โอ้ สมชื่อเลย
ไอ้มิตรอ่ะไอ้มิตรคนพม่าใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมีเพื่อนคนอีสานเยอะเยอะมากเลยพ่อก็เลยถามมันร่วมงานกับไอ้นิ่มเนี่ยเป็นไงไอ้มิตรไอ้นิ่มเป็นไงโอ้ยรู้มาเบ้อข้าใจว่า
เขาได้มาจากสายศีลไงภาษาอีสานอ่ะ
เบ้อข้าสีว่า บางทีผมพูดกับเขาแล้วพี่นี่ไอ้นี่นะเขาก็ไม่พูดกับผมไม่รู้ว่าเขาละรู้รับฟังผมหรือเปล่าแล้วมึงเขาพูดไม่รู้เรื่องไหมผมว่าผมรู้เรื่องที่สุดแล้วแล้วมึงอยู่ด้วยกันมึงรู้เรื่องไหม
ก็มันก็ไม่ได้พูดกันเท่าไหร่จริงๆเขาไม่ใช่ตลกอาชีพ
ขณะเตรียมเล่นไปปุ๊บหายไปเลยนะเชื่อพ่อไหมลองดูไหมเนี่ย คำกัดเชียงใหม่
ใช้เมียง
ได้อยู่
เอ อ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
นี่ตาก
นั่นมันจะเป็นกระแหงกันทุกวันเนี่ย ตอนนี้เขาก็มาอยู่กับคุณพ่ออยู่ที่นี่นะอยู่ที่นี่ก็
อย่างเงี้ยเหรอ
มาไล่นก
ไล่นกพิราบ
พ่อก็เลยแก้ปัญหาด้วยการซื้อไอ้หุ่นลมมาใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละไอ้หุ่นหมู
เพื่อนเขาเมื่อวานก่อนเขาลาหัวหน้าไปครึ่งวัน
ไปไหนอะ
ไปทำบัตรคนชรา
<laughs> จริงเหรอ
60แล้ว60แล้ว
60แล้ว
แสดงว่าใครมาอยู่กับพ่อนี่น้ำหนักขึ้นหมดเลย
ไม่ปกติไม่ปกติสักคน
ไม่ใช่หมายถึงน้ำหนักสิ
ไม่บ้าไม่บ้าก็สกปรกไม่สกปรกก็สะอาดเกิน
เมื่อก่อนเขาสกปรกแล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ดีขึ้น
หนักกว่าเดิมอีก
และก็ให้เราไปอยู่ไอ้บ้านกลางน้ำอ่ะบ้านไอ้แป๊ะช่างเขาเป็นช่างแอร์ประจำบ้านไง
อืม อืม
ไอ้ผู้ไปอยู่บ้านคอยบอยอยู่ไอ้บางแม่นางบ้านกับแบบสร้างบ้านมีห้องแอร์แต่มันต้องลุยน้ำเข้าไปนะ
โอ้
โอ้ยแล้วขี้ตมมาไปไอ้ดูอยู่มันหัวเราะตลอดเลยโอ้ยพี่
ขี้ตมขี้ตม
ขี้โคลนขี้โคลนขี้ตมขี้ตมก็รู้อยู่ดีนะ
ขี้โคลนนะฮะก็เนี่ยก็โอเคดีก็มาอยู่ที่ก็อ้วนขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม พ่อดูแลดีใช่ไหม
ได้เล่นละครด้วย
อ๋อ
กำลังถ่ายละคร
ป้อนงานให้ด้วย
แต่ละครป้อนงานยุ้งข้าวเรคคอร์ด
ประทับใจอะไรในตัวพ่อ
ก็ดีครับเป็นคนที่เรายอมรับว่าบางคนจะมองว่าหม่ำเป็นคนยโสเป็นคนบ้านนงบ้านนอกแต่เขานี่คืออินเตอร์ที่รับรางวัลแล้วนะไปรับรางวัลอะไรพระธาตุนาดูนทองคำที่มหาวิทยาลัยสารคาม
รางวัลอะไรอะ นี่ ให้เทียบกับพี่ดุยใคร
เป็นไร
ไอ้ดุยดีไอ้ดุยดีกว่าไอ้ดุยอาศัยได้กว่า
ซื่อกว่า
ไอ้ดุยอาศัยได้กว่าเฮ้ยดุยไอ้ตรงนี้ไปตรงไหนวะถ้าขึ้นรถไฟฟ้าจะลงนี่เลยไอ้สถานีนี่เลยนี่มันบอกว่าใน36ไม่ได้มันอยู่ระหว่างกลางทองหล่อมันยังพูดถูกก็ทองหล่อ
เฮ้ย ใช่ไหม
มันขึ้นรถไฟเป็นไหมรถไฟฟ้าเป็นไหมเนี่ย
สู้มันไม่ได้ผมเป็นเรื่องหัวหน้าจะ
อันดับแรกจะไปขึ้นตรงไหน
ผมจะพูดจะไปสื่อตัวมองไหนอ่ะ ก็ยังคือ
แล้วดูไม่กล้าถามด้วยนะดูเป็นคนไม่กล้าถามด้วยนะ
ไม่กล้าพูด เอาโทษที
ใช่เป็นคนไม่กล้าถามคน
ยอมหลง
ที่ผมมาร้านเนี่ยผมเข้าไปผมยังเปิดประตูออกมาไม่ได้ตรงนี้แหละ
ก็เหมือนเวลารถลงรถมาบางทีเอาโฟกมารถไอ้เรารถพ่อมาเนี่ย
ก็มีความสุข
ใช่พอประตูเปิดปุ๊บ
แม่ถ้าแม่นั่นประตูเปิดปุ๊บหุ้ยพี่บ้าเต็มคัน
ไม่น่าแม่ไม่ยอมไปซื้อรถคันใหม่ไง
เออ
แม่เขาชอบบ่นไง
พ่อจะออกอันผ่านอ๋ออย่างอันผ่านเลยซีร้านหาร้านเอาไปพี่บ้านั่งบอก
มันไปกับหัวหน้าครับ
ไปกินข้าวด้วยกันลูก
พอแล้วนะพอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคไป
มาม่าเหลา
เอาเหรอ
โอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยขอเลยโอ้ยชอบเลยแบบนี้โอ้โหเป็นไงนี่คืออดใจไม่ไหว
มา นี่
เออหิวอ่ะ
เอาก่อนเลย อันนี้คืออะไรหมู
เป็นหมูสามชั้นทอด
อืม
อันนี้คือเมนูเด็ด
อืม
แต่เมนูที่แบบว่าเอ็มกินแบบอุ้ยตั้งแต่แรกๆเลยคือเมนูนี้นั่นคือผัดมาม่าไข่กุ้ง
คืออะไร แล้วอันเนี้ย
อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อแล้วก็มีไข่ดองด้วย
ไข่ออนเซ็น งั้นพ่อจะยำขนมจีนให้ไหมเอาเลยครับ
ดีดีดี
หม่ำแซ่บนะน้ำปลาร้า
ของหมู
tie-in สุดฤทธิ์อย่าลืมคลุกด้วยนะคะโอ้ย อันนั้นเป็นเมนูยำขนมจีนซึ่งทางร้านนะคะจะเอาเป็นคล้ายๆแบบเป็นเหยือกเล็กๆที่เป็นน้ำยำให้เรามาคลุกเอง
น้ำย
ถัดมาอันนี้เดี๋ยวบอกก่อนอันนี้คือยำขนมจีนที่พ่อทำให้อันนี้ถัดมาเป็นยำกุ้ง
ำอืม
two-tone ค่ะก็คือ
มันมีทั้งสุกทั้งดิบ
ถูกต้อง
อืม
อุ้ยเขามีเส้นแก้วด้วยพ่อ
เป็นไง
เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากตักให้มา
อ่ะลองชิมนะครับ
ชอบตรงที่ว่าไม่มีใครแตะเมนูแบบว่าที่เป็นข้าวๆเลยนะทุกคนมาสายแซ่บก่อนเลย
นี่ยำนะ
ดีอ่ะ
โอ้ย
ยำขนมจีน อืม
ทำขายแล้วก็แบบส่งบ้านแบบเป็น Delivery ช่วงที่โควิดอะเราไอ้นี่บ่อยมากเราสั่งไปกินที่บ้านบ่อยมาก
ก็ชอบขนมเขานะ
ขนมเปี๊ยะลาวาอร่อยมากแล้วก็เค้กฝอยทองพ่อชอบกินของหวานมากค่ะ
อืม อืม
โอ้โห แซ่บแซ่บ
รสชาติเขากำลังดีนะ
ใช่
ไม่เผ็ดมาก
ไม่โดดไปแต่ถ้าสมมติว่าอยากทานเผ็ดก็
อืม เติมพริกได้อีก
เติมพริกได้ขอได้นะคะอันนี้เป็นหมูทอดที่แบบว่าเอาไว้กินแก้เผ็ด ทำเสียงกรอบด้วยทำเสียงกรอบด้วย
อืม อืมกรอบกรอบกรอบ ผักกับข้าวสวยราดนะอร่อยมาก
เนาะ
อร่อยเลย
หมูยอ
ยำหมูยอปลาร้านัวนัวปลาร้า
อืม พอ
ฮะอืม อืม
อืม ไข่นิ่มมาก
ไข่ไหนอะ
ไข่ นู่นลูก
เกือบไม่ทัน <laughs> ผัดมาม่าอีกสักรอบ
เกือบไม่ทันลูกอืม อืม
ยิงเนื้อเขานุ่มแบบที่พ่อบอกเลย
อืม
จริงๆดีใจมากที่ได้มากินที่ร้าน ปกติเราจะกลับมากินที่บ้านอีกอารมณ์หนึ่งเลยในหม้อนี้เป็นต้มยำหมูสับค่ะ
ใช่ นี่ให้ดูต้มยำหมูสับนะ
นี่
ป้าป๋าเดี๋ยวเราตักให้ก่อน
ลองถ้วยหนึ่งวันนี้ นี่เสียงหลานผมเองครับ มาด้วย
เสียงลูกค้าโต๊ะนั้นนี่เสียงดังมากเลยนะ
ใช่ครับอย่าไปว่าเขา อย่ายุ่งเขา
พูดก็ไม่ได้ด้วย
รสชาติเป็นไง ไปพ่อดูดิ
อร่อยเหมือนเดิมไหม
คือถ้าคุณสั่งข้าวมาแล้วคุณมากินอันนี้ต่อ
ใช่
ได้
ปกติที่เราสั่งกลับบ้านคืออันเนี้ยแล้วเขาเอาไปราดข้าวต่อเลย
ว่าไง
แล้วไปต้มเพิ่มนะให้ร้อนๆหน่อยนะ
เหมือนข้าวต้มหมูสับต้มยำอ่ะ
ทางร้านนะเปิดตั้งแต่กี่โมงคะพ่อ
11 โมง
<laughs> ไปกี่โมงไปกี่โมงพ่อ
ปิด3 ทุ่ม
<laughs> เราอยู่สาขาไหนคะ
อันนี้สุขุมวิทซอย36
เขามีกี่สาขา
มี2 สาขาที่สยามที่หนึ่ง เนี่ยถ้าสุขุมวิทมา36ประมาณกลางซอยปั๊บสังเกตเออซอย5ซอยนภาศักดิ์
ต้องแกะหอยลายอ่ะคือแบบ
เมนูเขาหลากหลายมากขอกินข้าวหน้าเนื้ออันนี้หน่อยนะ ของเอ็มเป็นข้าวหน้าเนื้อตรงนี้ แล้วก็มีไข่ดอง
เป็นไง
จริงเมนูเขาไม่ได้มีแค่นี้นะคะเมนูเขามีเยอะกว่านี้อีกเยอะเราสั่งเฉพาะเมนูที่เอ็มเคยกินมาแล้วก็อยากให้คุณพ่อมาลองที่ร้านว่ามันอร่อยจริงๆหลังจากนี้พอเรากินของคาวจบปุ๊บพ่อต้องกินขนมหวานด้วย
เยอะกว่านี้
เดี๋ยวมีของเด็ดคือขนมหวาน
แต่ตอนนี้เรียกหม่ำแล้วชาวบ้านก่อนไหม
ได้
อ่ะพ่อเรียกไงอะ
มันชาวบ้านครับ
ฉันมีปัญหากับเส้นตลอด
ไม่ใครใครเอาไงเอาเป็นเขาเนี่ยใครเอา
แล้วก็เมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านก็คือเค้กฝอยทองอันนี้นะคะแล้วก็ขนมเปี๊ยะลาวาแล้วก็อันนี้โอ้แทบจะทุกอย่างนะที่เป็นขนมขึ้นชื่อตรงกลางเขาใส่เหมือนมะพร้าวอ่อนไว้อยู่น่ากินมากเลยอะแล้วฝอยทองเขาแบบเน้นมากๆโอ้โห
เอาพี่พูดจาน
โอ้ยราดไปโอ้ย ไม่น่าล่ะเดี๋ยวนี้ถ่าย
ที่บ้าน
เอาไหม
หม่ำกับหม่ำมาตลอดเลย
พี่โอแดงเอาป่ะ
หัวแดงชอบเลย
พอสั่งมากินที่บ้านกับแม่เพราะกินที่ร้านไม่หวานแต่ถ้ากินกับแม่ก็จะหวานมากๆ เป็นไง
อุ้ย
เนี่ยตาแดงอะไรแป๊บเดียวหมดเลยเนี่ยตาแดง
อุ้ย
โอ้ย
อู้หมดเร็วมากเลยอ่ะเพิ่มไหมเพิ่มไหม
พี่หัวแดง ดูอันนี้ที่คุณพ่อตัดไปนะแต่จริงๆอุ้ยแต่ถ้ากินจากแบบกัดเอาเลยอ่ะ เยิ้มจริง
ตอนแรกเขาไม่เอานะแต่พอหวานเขาเอาเลยนะ
อร่อย
เอ็ม
ร้อนรุด
อย่าไปกินทั้งฟอยล์หรอก
เนี่ย
เฮ้ยพ่ออ่ะ
ดูดูดู ดูดู
อยู่อีกมือนึง จะเล่นเนอะ
สกปรกใช่ไหมมือมัน <coughs> ไปเช็ดข้างล่าง
แล้วก็ไปเจ้าขา
ไป
ไม่จะปิดรายการก่อนไหมก่อนจะไปเลือกหรือจะไปปิดรายการตรงนั้น
ไปถึงกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อไปเลือกอีกทีหนึ่ง
อันนี้พูดจริงคือจะซื้อจริงๆเนี่ย
ขนมจริงใช่เอาซื้อกลับบ้าน
อร่อยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหถึงก็ต้องเอากลับบ้านนะคะใครนะคะถ้าอยากมาทานร้านการะเกดนะคะสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าสะดวกสาขาไหนสาขาที่เรามาวันนี้คือ
สุขุมวิท36ครับ
อีกสาขาหนึ่งอยู่
สยาม
เกือบแล้วเกื
สยาม
อบแล้วนะคะ ทั้ง
ใครที่ไม่อยากเอารถมาก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่ทองหล่อฝั่งตรงข้ามเลยเข้ามาซอย36นี่ง่ายมากถูกไหมครับนั่นเขาพยักหน้าแล้วก็พูดถูก
แล้วถ้าสมมติว่าไม่อยากออกนอกบ้านสามารถสั่ง
สั่งออนไลน์สั่ง Delivery ได้
Delivery
Delivery ได้สั่งได้เลย ในร้านก็กำลังกินขนมอยู่นั่น
ใช่ใช่เพราะว่าทางร้านนะคะมีขนมหวานด้วยแล้วก็มีอาหารคาวด้วยซึ่งอาหารคาววันนี้ที่เอ็มสั่งมาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะบนโต๊ะเท่านั้นนะคะมีหลากหลายเมนูมากๆแต่วันนี้สั่งมาเฉพาะที่เอ็มเคยทานที่บ้านแล้วรู้สึกว่าวันนี้
เยอะ เยอะมาก
อยากซ้ำ
อยากจะมาลองกินที่ร้านว่ารสชาติเหมือนกันไหม
พอร้อนๆยังไงก็ดีกว่าร้อนๆ
ก็อร่อยด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่ามาทานที่ร้านก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะใครถ้าจะมาก็อย่าลืมจองนะคะข้างล่างนี้ได้เลยยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ
อยากให้พวกเราไปร้านไหนรีวิวร้านไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย
ครับถ้าชอบก็ดูไม่ชอบก็เปิดผ่านไปดูช่องคนอื่น
กินขนมหวานหวานหน่อยพูด
นะ
soft ๆหน่อย
ไม่ชอบแล้ว
<laughs> โอเควันนี้พวกเราไปก่อนค่ะพ่อจะไปเลือกขนมหวานแล้วบ๊ายบาย ไปเดี๋ยวหมดก่อนพ่อ